สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาชมอีกหนึ่งกิจกรรมในโหมดของคนบ้าปลูกต้นไม้ กิจกรรมนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ที่ว่า ปลูกต้นไม้หรือว่าปลูกป่าแล้วจะกินอะไร อันนี้เป็นการปลูกสัปปะรด คือเจ้าสัปปะรดนี้ก็ ถือว่าเป็นพืชที่ควรปลูกไว้ติดสวน เนื่องจากว่าเป็นพืชที่ไม่เรียกร้องอะไรเลย นับตั้งแต่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรดน้ำการให้อาหาร หรือว่าการมาดูแลในเรื่องของ แมลงหนอนศัตรูอะไรต่างๆ อันนี้เราก็จะปลูก อยู่ในแนวขอบของ ที่เราปลูกป่า คืออย่างด้านนี้ วันก่อนผมก็ได้นำเสนอเป็นคลิป ที่ผมปลูกเป็นป่า โดยปลูกต้นไม้ในลักษณะของการเลียนแบบให้เป็นป่าเลย จะไม่มีการปลูกเป็นแถวเป็นแนว แต่ว่าอยากจะปลูกต้นอะไรอยู่ตรงไหนเราก็จะปลูกไป ทีนี้ สัปปะรด ที่เอามาใส่ อันนี้ผมจะให้ดู สัปปะรดกอนี้ มันอยู่คู่สวนแห่งนี้มาน่าจะ ผมเพิ่งมา อยู่ที่สวนนี้ 13-14 ปี แต่ก็เห็นสัปปะรดกอนี้มันอยู่ตรงนี้ เมื่อก่อนจะเป็นสวนยางพารา แล้วมันก็ เราไม่เคยให้น้ำให้อาหารมัน แล้วก็มันก็ไม่เกี่ยงว่ามันจะอยู่ในร่มเงาของไม้อื่น หรือว่าอยู่กลางแจ้ง แต่ว่าในแต่ละปีมันก็จะติดลูกให้เราได้เก็บมากิน ดังนั้น ผมจึงมาพิจารณาเห็นเนาะว่า เป็นพืชที่สมควรที่เราจะเอามาปลูกไว้ ในแปลงของเรา ในโซนที่ผมทำเป็นสวนผสม ผมก็ได้มีการปลูกอยู่น่าจะประมาณ 40 กว่าเง่า อันนั้นก็ได้เก็บผลผลิตกิน ไม่มีการ <laughs> ให้น้ำให้อาหาร จะดูแลหน่อยก็คือในเรื่องของหญ้า พอเวลาที่เราตัดหญ้าให้กับ ไม้ผลอื่นๆ เราก็จะตัดหญ้าให้แก่ สัปปะรดนี้อยู่บ้าง อันนี้เดี๋ยวถามคนปลูกหน่อย เป็นสัปปะรดพันธุ์อะไรนี่
ไม่ชื่อพันธุ์ไม่รู้เรื่องเลยนะ
อ๋อชื่อพันธุ์ไม่รู้เรื่อง คือเราได้ต้นพันธุ์มาจากการที่เราซื้อมากินนะ
ซื้อมากินขอจากเพื่อนบ้าน
ซื้อมากินเห็นตัวไหนมันอร่อย
ก็ปลูกไว้
เราก็จะเอาจุกมันไว้
เราก็จะปลูกพันธุ์ดีอยู่
ทีนี้มีแผนที่จะสั่งพันธุ์ดีมาปลูกอยู่เนาะ
มี พื้นที่มันเยอะ
พื้นที่มันเยอะ ดูลักษณะการปลูกเนาะ ก็เหมือนกับที่เราปลูกไม้อื่นๆในสวน ก็เอาเสียมขุดๆ ไม่มีการปรุงแต่งหลุมอะไรทั้งสิ้น จากนั้นไหนขอดูเงา
เง่าพันธุ์ก็เป็นเง่าที่เก็บกินตั้งนานแล้วก็
อ๋ออันนี้เก็บกินเอาไว้จนเหี่ยวนะ
ทิ้งไว้ <laughs> จนเหี่ยวแล้ว
<laughs> แต่มาปลูกก็ไม่ตาย ยังไงก็เกิด ผมว่าสัปปะรดเป็นพืชที่ปลูกง่ายมาก
น่าปลูก
ใครปลูกสัปปะรดแล้วไม่เป็นไม่ได้กิน <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปปลูกพืชอะไรได้กิน ยัง ในสวนผมนี้ คือตรงนี้รกๆนี้มันจะเป็นผมวางแผนไว้ว่าจะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ เดี๋ยวฝั่งนี้มันจะดูยากหน่อย มาดูด้านนี้ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ต้นไม้ฝั่งขวามือนี้ก็จะมีต้นไม้ ซึ่งที่เห็นเป็นสวนยางพารานั้นมันเป็นสวนของเพื่อนบ้าน ผมก็จะปลูก ไม้ยืนต้นไม้ป่าอยู่ตรงแนวที่ผมตัดโล่งๆนี้ แล้วก็ ห่างไปถึง ป่าของผมที่ปลูกฝั่งนู้น ระยะห่างมันจะที่6 เมตร 6 เมตรครึ่ง ทีนี้ผมก็เลยวัด มาปลูกสับปะรด ออกจากแนวเขตป่า ออกมา1.50 เมตร เดี๋ยวฝั่งนี้ผมก็จะวัดออกมา1.50 เมตรเหมือนกัน ก็เท่ากับว่ามันจะเหลือช่องว่างอยู่ตรงกลางนี้3 เมตร 50 ซึ่งเพียงพอต่อการนำรถ เข้ามาวิ่งได้รถ กระบะ หรือว่าเป็นซาเล้ง และในอนาคตเมื่อต้นไม้ป่ามันมีการเจริญเติบโต ขึ้นจนเป็นอุโมงค์แล้ว เราก็มีแผนว่า หากต้องการนำรถใหญ่เข้ามาวิ่ง ก็สับปะรดเราก็สามารถที่จะรื้อออกได้ อันนี้ก็คือเป็นการวางแผนบริหารจัดการ ในแปลง เรียกว่า คิดหลายตลบคิดหลายชั้น คือผมจะมีเวลาในการ คิดและก็วางแผนอยู่ร่วม2 เดือน เบื้องต้นก็เป็นการวางแผนในกระดาษก่อน แล้วก็เอามาพิจารณา มีการปรับเปลี่ยนแก้แผนอยู่ก็หลายรอบ ทีนี้พอมาลงในแปลงจริง เราก็ได้เห็นว่าตรงไหนมันเป็นอุปสรรคตรงไหนมันควรปรับแก้ก็มีการปรับแก้ไป ซึ่งช่วงนี้แผนต่างๆมันก็ลงตัวหมดแล้วแหละ เหลือแต่ในการที่เราจะ ปลูกต้นไม้ ต่างๆลงไปให้มันได้ครบตามเป้าตามแผนที่เราวางไว้ อันนี้ก็เอามานำเสนอนะ เป็นหนึ่งกิจกรรม ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกันก็อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ